แสบน่ารักแกงอาจารย์นักดนตรีทุกคน ธนดล ใดๆเนาะ เขาทันกันดีอะนักดนตรีก็พร้อมมากคือแบบว่า ปากถึงไมค์เมื่อไหร่ดนตรีขึ้นน่ะ feel นั้นน่ะแล้วใดๆเธอแทงพูกันค่ะแทงพลูแทงพลู แทงกันอุ้ยคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะเห็นน้องเล่นกันแล้วอ่ะทุกคนพูดไปเล่นเนาะ พูดไปเล่นอะไร เห็นเขาเล่นกันแล้วนึกถึงสมัยเขาอยู่ เล้าเก่าแล้วเขาแบบเล่นเขาไปเที่ยวเขาก็เล่นกันเนาะบางทีเขาไม่มีอะไรเขาก็เล่นไปเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยไลฟ์สดให้พวกเราดูคิดถึงบรรยากาศเก่าๆอ่ะคิดถึงกลุ่ม น้องๆสมัยก่อนแต่ก็ยังว่าเนาะคนเรามันต้องมีการเติบโตแล้วมันก็มีครอบครัว มีแต่สองคนนี้ยังไปด้วยกันอยู่กี่ปีแล้วอ่ะเนาะทุกคนไม่อยากเชื่อเลยอ่ะ ว่ามันจะมาถึงวันนี้จนเดินไปด้วยกันเป็นกลุ่มจนแยกมาเป็นสองคน บางทีก็เดี่ยวบ้างคู่บ้างอะไรอย่างเงี้ย มันเร็วมากอ่ะไม่อยากเชื่อเลยพูดไปเล่นไปแล้วก็ติดตามเขามา 6-7 ปีไม่อยากจะเชื่อตัวเองเหมือนกันว่าติดตามศิลปินได้นานขนาดนี้
ชอบชอบเลยชอบเลยเอาเบิร์ดแล้วล่ะเพลงไหนที่พ่อท่านได้จัดให้กัน ภาษามาต่อเนาะ
โอ้วันนี้งดเซนนะครับน้องๆจะแทงพู
งดเซนครับตาม
ว่าแล้ว
บ่เสียใจเลย ที่เคยโอกหักเมื่อได้มารู้จัก คนเป็น จบ แต่หากคือเจ้า อายเคยเสียใจ จึงต้องอาศัยน้ำเมา อกหักจากคนรักเก่ารถ หลายคราวก่อนหาเจ้าเจอ พ่อครับ เร็ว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  จริงๆนะคือ เขาบอสวยเลิศเลอ แต่มีน้ำใจ ให้เกียรติมาเอาใจใส่ ผู้ชายโรโซนาเซอร์ คนจนมอสอ เจ้ายังคนหาความหล่อเจอแผลเจ็บจากคราวรักเกิดเจอเอา รักแท้เป็นยา
เอาแค่สีดำขึ้นมาสีดำขึ้นมา
เร็วเร็วเร็วมันจะลงแล้วเร็วจบแล้ว ไปนู่นไปนู่นไปนู่นจบแล้วเนี่ยบอกไอ้ ไม่
ยัง เฮ้ย
เอาเหรอ เอาเลยเอาเลย
อุ้ยไอ้เชี่ย
ใส่วะ โอ้โห
พูดแป๊บเดียวเอามาตาหนึ่งเลยมา ให้เอาคืนได้ เอา FC
ก็ย้อนเหรียญมันบ่